ขอบคุณเนสครับผม เนสอันนบนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเนส supporter เดือนแรกผม welcome welcome นะ มาดูครับผม ด้านตรงกลางนี้ก็บดครับผม first blood นะซักซ่าผมแก๊งคืนกันบ้างครับวีฮาตายฮะ
It shall be
สกอร์เป็นหนึ่งต่อศูนย์ครับ ทิ้งเลนปุ๊บมีตายปั๊บนะเพราะบัตซิกเกอร์ยืนกับ ทางฝั่งดาร์กเซียได้ง่ายๆฮะ ฟินิกลงมาดูดเลเวลเลยครับ ทางด้าน จี เอช และดูโทวอลนี่ ไอ แอล ได้ creep ไปเต็มฮะสิบเก้า ตัวสเวน creep สิบสาม ตัว ป่าหมอก อ้าว แล้วเรียบร้อยครับ แลกกันนะ ซักซ่านั่นไมคอนโทรล ฆ่าไปครับฆ่าคืนกลับอีกทีสตอมวีฮาตอนนี้โดนตัดไปครั้งครับผมเจ็บอยู่นะ ตามกันไปแล้วก็เอาใส่ด้านเรนดอปมาเพื่อการ first shot ครับจากด้านสตอม โรริงมา ใส่เต็มไต่หินไปใส่ด้านคุโรฮะ แล้วตอนนี้ก็ชาร์ดดักเนสลงไปต่อที่ซักซ่าโอ้ knockback อีกทีซักซ่าเรียบร้อยผมสกอร์เป็นสองต่อสองครับ และนี่ดีมคอยดึงจับล็อกไว้ครับขึงไปครับไอเอลก็จัดการเจียนด้านบนไปแล้ว และด้านนี้ลูซิออฟครับจัดเต็มที่ตัวของคุโร นี่เซิร์กวิ่งไม่ได้นะครับผมโดนแบงค์นี่ดิบแล้วเดินไล่ตีฮะไล่ตีเผาเลือดไล่ตีเผาเลือดแล้วเรียบร้อยครับ double kill นั่นท็อปสันนะ เบิกเงินกันมาเต็มที่ครับ OG สกอร์เป็นห้าต่อสองครับ พยายามจะเลเวลดูดย้ำอยู่ฮะ โอ้โหโดนรับเจอผมแล้วก็เลเวลหกพอดีครับ เลเวลหกพอดีเลเวลหกพอดีก็ใส่ครับผมเลเวลหกพอดีก็ปั๊มใส่ ยังไงต้องได้ครับผมเอ็มได้หมดหรือเปล่าบัตรไล่ครอบลงครับอาจจะตายเองไม่ถึงหน้าโดของฝั่งคุโรคุโรกัดฟันตีผมแล้วเลือดเยอะครับถอยออกไปได้ฮะ เลเวลหกพอดีครับ และนี่ครับดาร์กเซียกลางครับกำแพงไว้ก่อนนะเอาตัวปลอมไล่จีไล่ยิงไปฮะ บัฟเอียนเชลให้ครับ ด้านบนนี้เอาอีกแล้วเจียครับโดนเคาะเรื่อยๆฮะ มีอีคราสได้ครับบังคับจ่ายครับ โอ้กระสุนสุดท้ายตามหลังมาพอดีครับเกือบแตกพ่ายตรงกลางนี้ก็ลูซิออมฮะ เจอเบียดตัวให้บอวอลเทคดึงกันไว้ใส่หน้าโดของซักซ่าซักซ่าตายฮะ ด้านบนนี้ก็โนเทลตายผมมิลเคิลโบครับ คุโรกี้บอกรอชาร์จทั่วไทยฮะ ไฟสปีดลงครับผมอีกครั้งได้เปิดมาแล้วไต่หินฆ่าไมคอนโทรลไปครับชาร์จออฟดักเนสไปบอลเลนนิ่งกวาดหรอที่นั่นซักซ่าซักซ่าใส่เลนสอผมแล้วก็บัตรไร้ขั้นช่วยไว้ฮะ บอลเลนนิ่งกลิ้งถามมิ่งไปแต่ฮิวอัดมาดอกนี้สะดุ้งครับผมดีมคอยจับล็อกต่อไปโดนตัวปลอมแล้วก็โดนคุโรครับผมทางด้านของคุโรค้ำหลังไว้อยู่ฮะ และนี่ครับวีฮามานาหมดครับผมคุโรกี้เคาะไปเซนต์ทอมสันชาร์จออฟดักเนสครับปาดไปหมดครับชนไปจังหวะนี้โยกหลบทางด้านบัตรไร้หรือเปล่าครับโยกไปได้จะเจอแวนนิ่งลีฟครับผมวิ่งไต่กระแพง ทำไมไม่รู้ครับไม่ชนกำแพงไปแล้วครับพี่ชาย แต่ก็ตายดีครับผมเพราะ damage เวทนั้น OG ครับหนักหน่วง แต่พอสันไม่ได้ใส่ขวดมาบอสสเตนเปิดไว้จับกระชากลากถูมาที่ด้านโนเทลโนเทลครับผมยังไงต่อรับเจอวางลงไว้ครับเจอใส่เดียวได้หมดใส่เดียวได้หมดใส่เดียวได้หมดแล้วก็กลิ้งมาแม็กดิไทอัดสาผมเตะทางด้านโนมิลเคิลเลือดรูดเป็นข้อผมและมิลเคิลเจอแม็กดิไทอัดรัวๆแอคทีฟแม็กดิไทใส่มิลเคิลอีกทีฮะทางด้านนี้ยังไงตอนนี้ครับเวฟผ่านมาทอมสันผมจะไว้นี่หรือเปล่าสตันตามหลังไปครับผมมิลเคิลตีดูดเลือดดูดเลือดดูดย้ำต่อดูดเลือดย้ำต่อครับผมทอมสันปาดหน้ามิลเคิลตายหลบออกจากตัวของฝั่งฟินิกซ์ซันไม่ได้อีกครั้งได้เปิดมายังไม่จบแค่นั้นไฟเผาไปเฟชิปหลบครับและซันเลจีพันมามีฮิวให้ผมแล้วเฮวิลี่เกตย้ำต่ออีลูซิออฟใส่ถึงด้านตัวของคุโรตายฮะ โอ้ เดือดจัดๆครับผม OG ทีมนิกมาฮะ แลกกันไปสองสองครับผม โรริงครับผมอีคราได้หลบหนึ่งทีชาร์จเอาเดเนสครับปาดไปหมดทีมคอยมาไม่ติดท้ายสวนแล้วผมละลายหมดเลยหรือเปล่าฮะทางฝั่งนี้จ่ายกำแพงไม่ได้ผมจ่ายกำแพงไม่ได้จับร่วมใส่กำแพงเครื่องสุดท้ายการนี่ไงเจ้าสวนครับผมแต่ตัวปลอมเข้ามาช่วยครับยันท็อปสันยังไงแตกหรือเปล่าท็อปสันเรียบร้อยไปผมส่วนด้านของไมค์กระโทก็แตกพ่ายผมแม่งใช้ครับผมระเบิดมาต่อเซนเตอร์สตอมเซเว่นเดินเข้าใส่ตอนนี้ยังไงครับถอยแล้วครับตอนนี้บอลเลนนิ่งกวาดเข้ามาไม่เจอใครครับวีฮาฟาร์มต่อครับฟาร์มป่ากันไป ทูบลอดว่าสบายจริงครับชีวิตนี้อิ่มอร่อยเหลือเกินครับผมแล้วก็จะขึ้นเป็นบัตเทิลฟูรี่ครับแต่เงินของมิราเคิลก็ถีบขึ้นมาต่อเป็น หกพัน ครับห่างกันอยู่ สี่ร้อย ปั๊มขึ้นย้ำต่ออย่างเงี้ย ทางด้าน วี ห้าบอกคิลิสเปย์ไปครับ อิลูซิออฟเปิดย้ำต่ออีกครั้งครับ และมิราเคิลโดนได้หนักจังหวะนี้จะตายผมตัวแตกครับมิราเคิลเอาล้วงได้ครับผมแล้ววงแตกแล้วผมทีมนิกมาบอกเซฟวิ่งไวจะจัดมีแต่คนเลือดน้อยอิ่มมาฮะ double kill ไป บอลไลนิ่งเปิดมา ล็อกขาลงย้ำต่อเอาใจมาสู่นรกอีกครับ วี ห้าโหมดครับตอนนี้ V โหมด แล้วนี้ถอยครับทางฝั่งมิราเคิลเจอบัตร ไร้รับรับเจอลงไปฮะอีกครั้งได้เปิดย้ำต่อท็อปสันปาดมาย้อนหลังไม่กี่ไทยมาซักซ่าคอมโบสวยงามครับ OG สวยงามตามท้องเรื่องผมไข่ฟินิกครับจีกันไว้ก่อนครับผมแต่ซักซ่าแตกพ่ายผมมิราเคิลยังอยู่ครับทางด้านท็อปสันตายครับผมตอนนี้เคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์ซักซ่าก็กัดฟันครับผมจัดหนักทางด้านของมิราเคิลไปอีกครั้งวิ่งไวก็เซฟตอนนี้หาเหลี่ยมหาจังหวะอยู่ที่ด้านไอเอลครับรอครับคลีปเกิดสามเหลี่ยมยังไงต่อเซิร์กสวิงออกไปผมโดนครับเควียงขวานมาถอยกลับนะฮะไมค์คอนโทร ลูซิออฟปาดผ่านไปฮะทางด้านโดของฝั่งไมค์คอนโทรเรียบร้อยครับไม่รอด เอาสวอตคุมไมกาผมมีแล้วเข้ายิ้มแฉ่งครับผมเจอโรลลิ่งกิ้งเข้าไปฮะ แล้วก็โดนไซเลนย้ำต่อครับปาดนิ่มๆซุปเปอร์โนวาครับจะช่วยคุณอย่างไรล็อกขาและบัตรไรรับเจอลงต่อครับคุณจะหนีไปไหนได้ฮิวฟื้นมาผมแล้วก็ยืนหยัดสู้เจอการที่เดนเจอร์ครับผมซันเลจีไว้มิลเคิลครับสแตนครับเดอะลัสแมนสแตนดิ้งไม่ไหวผมตอนนี้ขาขาดไปฮะแล้วก็บัตรไหลย้ำต่อระเบิดใส่ได้ จี เอช ครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะได้รัวๆครับท็อปสันดักหน้าดักหลัง Shard of Darkness หรือเปล่าไอ้กด cancel ไปเอาวีฮามาอีกแล้วผมได้ฮาหนึ่งทีครับยังไงต่อเขาหายไวครับผมเนื่องจากว่าเนี่ยมีเฮฟวี่เกรสผมแต่ด้านคุโรครับผมก็งัดหน้าช้อนหน้าแกงผมด้วย Nether Strike ครับ ulti ของสปีดเบเกอร์เข้ามาใส่คุโรคุโร Shard Darkness ไปผมช้อนหน้าอีกรอบผมคุโรตีหน้าย้ำต่อวอเทคดึงไว้ไม่สนบัตรไรผมกิ้งหลบทามมิ่งครับวีฮาโชว์สเต็ปครับได รีคูเก่าในเซฟกับท่านโนเทลส่วน ไอ แอล ที ดับเบิลยู ก็ free farm แบบอิ่มอยู่ดีฮะ อ้วนจัดเลยครับตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่มีทางแบบไม่มี เค บี แน่นอนครับผมทุก fight นี่แพ้หมดนะ ซี ซี ของ OG นี่เดือดจัดๆด้านล่างนี่ดีมคอยจับล็อกไว้เจอไซเลนครับโยกหลบไม่ได้ครับดาร์กเซีย ดาร์กเซียโดนเตะเบรกลิงไปครับผมแล้วกดคิวสู้กันเปล่าเมกนิไทระเบิดไปล็อกขาใส่หน้าตัวของฝั่งนี่ครับบัตรไรรับเจอครับเรียบร้อยแตกไปส่วนด้านวีฮากลิ้งสุดขอบโลกครับผมไปเจอ ไอ แอล ที ดับเบิลยู ฮะอ้าวไปเจอ ไอ แอล สิครับผมวอร์เทคดึงไว้ต่อทางด้านคูโรพยายามเคาะครับผมสัมผัสแห่งโชคชะตาสัมผัสหนึ่งสัมผัสสองครับผมแบทเทิลทานมาคูโรบอกว่า stun ดุกว่าครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อีสเดียวแต่ก็ตายอยู่ดีครับผมและซักซ่ากลิ้งมาเตะครับผมป้อนให้นั้นเซฟครับขวดหน้าไปฮะเรียบร้อยครับ monster kill นั่นเซฟ ไอเอาครับผมยิงครับ บอลและนี่กวาดมากันใจสุดครับผมไม่สนใจใครผมไม่สนใจลูกเมียจังหวะสุดท้ายผมตอนนี้แหละยังไงต่อเรียบร้อยผมแลกกับโนเทลเฉยครับผมแล้วเปิดมาซุปเปอร์โนว่ายังมีแบทเทิลแทรสอยู่ครับผมใส่หนักจัดเต็มรับเจอวางไว้ครับผมจะได้ไมค์กระโทก็ตายไปครับแล้วตอนนี้คุโรช้อนหน้าไปใส่ด้วยเซฟเซฟยังไงต่อเจอซาเลจีตามอีกครั้งได้ปาดดักครับผมพลังแห่ง support พลังแห่งมิตรภาพมิตรภาพใช้ไม่ได้ตอนนี้ต้องวัดกันด้วยการเงินแล้ว จี เอช ก็เรียบร้อยไปครับ บนนี้พุชต่อท็อปสารส่วนสเวนไปตายตรงนี้ครับ ไปโดนปักครับผมอีเบตฮะเรียบร้อยครับ คลีปมายิงแปะครับต้องเคลียร์คลีปไปก่อนนะแต่เขางัดทางด้าน tower tier สามแตกนะ smoke มาพยายามจะซ้อนผมนี่แท็กแท็กมือกันหน่อยครับ ด้านนี้ก็ช้อนหน้าท็อปสันไซเลนไว้ได้แต่ท็อปสันจะตายหรือเปล่า โดนกระชากผ่านกระแพงครับผมยังเฟดชิปหลบแล้วฟรีฮะพยายามจะใจจนสุดหมดมานะผมยืนหลังครับหลังพิงไข่ไว้ตอนนี้ครับยิงยันลงต่ออันด้านโลของฝั่งซักซ่าจะรอดโอ้โหตีไม่ตายคุณพระช่วยแล้วก็เรียบร้อยผมซักซ่าตายได้ผมแต่ไซโคนหลบจนบัตรไรสเวนผมโดนงัดหน้าไปเรียบร้อยครับผมมีเข้าตายแล้วตัวนี้ ไอ แอล ครับผมตียับต่อชาร์จดักเน็ตไทยไปสองครับผมเอจีสหมดไปสลับเรดแบนมาต่ออีกที จี เอช ไม่รอดผมนะ double kill ไปครับ เลเทลยี่สิบสามนาทีครับผมถมหนักครับ OG มังกี้โหมด ทางด้านนี้ครับผมยังไงต่อเปิดไข่มาผมใส่หนักจัดเต็มโบกสะบัดโบกมือยับต่อยผมแล้วก็คุโรกี้ไถไปสี่ครับผมแต่เขาแบนเทนทรานนะแบนเทนทรานสถานหน้าผมเจอช้อนหน้าผมครับผม รับย้ายกามทุกคนมิราเคิลตายครับจังหวะนี้ทางฝั่งวีฮาก็ได้มาสู่กลางดงครับผม แล้วก็ซื้อเกิดครับผมความเกี่ยวการผมได้จนหมดมานะครับผมมีมานะเท่าไหร่ใส่สุดใส่ให้หมดครับจังหวะนี้ซักซ่าตายครับ double kill ของคุโรแล้ววีฮาใส่ต่อที่ท็อปสันท็อปสันนะผมยิงอีทูเบสใส่เข้าไปวอลเทคดึงเอาไว้ทางด้านโนเทลฮิวอัดมาท็อปสันโดนกระชากคอนิดนึงครับผมและทางฝั่งไอเอลก็งัดคุโรกี้อีกทีฮะไมค์คอนโทรวาร์ปกลับครับผมส่วนด้านของฝั่งวีฮาก็กลับครับรอเติมมานามาใหม่เขาเตรียมพร้อมแล้วฮะ เตรียมพร้อมแล้วครับผม เตรียมพร้อมแล้วยังไง โอ้โดนไซเลนนี่จบเลยนะ ดูครับ ยังไม่กล้าเข้าผมรอเพื่อนเกิดก่อนรอสเวนก่อนนะ ซันเรจีเข้าไปครับเลือดยุบเป็นข้อเป็นข้อฮะ speed มาจังหวะนี้ครับดึงไม่ได้บอกชนะไดเอา reposition กลับนะฮะ ถอยออกครับผม ตีนั่นบาแรกไปฮะ บอลเรดี้ครับผม ทางด้านนี้ยังไงต่อครับจัดหนักจัดเต็มไปงัดหลังครับผมวิหาไปครับผมละลาย ละลายต่อครับสเวนคนนี้ก็ละลายและจีจีคอครับผมเกมสามไม่อยู่จริง OG
ไอแอลจีดับเบิลยูรับย้ายกล้องพบปะทั่วราชอาณาจักร
ตีเสมอนิกมาไปฮะในเกมสอง บอกแล้วว่าคู่นี้ครับผมไม่มีการหยุดพักครับใส่สุดทุกอย่างครับและนิกมาเนี่ยชอบแล้วคู่ใส่สุดครับแต่ว่า ฮีโร่มันแพ้ทางครับฮีโร่มัน ออกแบบมาให้ฟาร์มก่อนในช่วงต้นครับแล้วเขาโดน ช้อนหน้ารัวๆไอ้ฟินิกทำ damage เยอะกว่าเพื่อนครับใครจะไม่รู้ฮะซันเลมันแรงสุดแล้วฮะ กับทางด้านตัวของไฟที่เผาไปครับ burn baby burn โอ้ ไอ้สตอมก็ต้องได้สปีดเบรกเกอร์กับดาร์กเซนนี่น่าจะหนักสุดครับกับสเวนนะที่โดนบัตซิเกอร์ฮะบัตซิเกอร์ผมว่าเป็น key นะ
วีฮายังคงสโลแกนของเขาตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปอีอี
แล้ว combo แบบคือ combo ต้นเกมของ OG ดีกว่าเยอะแล้วต้นเกมกลางเกม จับล็อกทางด้านดีมคอยแล้วก็เตะเบรกลิงก์นะฮะนิกมานี่คือ stun แล้วก็แบบต้องมาไล่ไล่ฆ่ามารวบใส่กำแพงมาเปิดฟินิกซัน สตอมก็กว่าจะออนไลน์ออคิดโอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผม ตองเจ็ดเหลือเชื่อ โอ้โหสตอมกว่าจะได้ออคิดนี่นาทีที่สิบแปดครับได้ทีมานาหมดมานาหมดครับผมใส่สุดนะสุดปลอก นะฮะขอบคุณคุณไมค์ฮาร์เดอร์สามสิบดาวคุณกันครับยี่สิบห้าดาวฮะ